ก่อนเลย
อ๋อหมอจากมช วันนี้หมอมชมา ดูพี่โด้ด้วยแหละ หมอนิน
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยวิ่งเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
วิ่งเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมเหนื่อยปะลิโอ
เอาผมไปเนี่ยหยังเห็นนะ
เหนื่อยป่ะ
เอาผมไปเนี่ยหยัง
อันนี้เราเหนื่อยไหมเนี่ยฮะ ฮะของฉันนะ ของฉัน
อ๋ออันนี้ปิทุ ขนุนเต็มพื้นเลย
โอ้นี่พี่ทุกกินดีจังเลยนะ มีใครเอามาให้หรือเปล่ามนุน
ขนุน พี่ทุเลือกกินไม่ถูกหรือว่าแบบ
เออ
เบื่อละอย่างนี้หรือเปล่านั่นไหนกับบาลัมอีกเนาะ
มือมาละมือได้วิ่งกันนะมันนั่น
เขาอาจจะบอกว่ามันเยอะไปอ่ะเห็นแล้วแบบ เห็นแล้วอิ่มอ่ะ
เออ วันนี้คอมเมนต์ไหลเนาะไหลตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้ง
พี่โดเป็นยังไงบ้างตอนนี้เขากำลังตรวจนะขออนุญาตส่องแป๊บๆเผื่อมีอะไร
พี่โด
พี่โดอาจจะมีการดิ้นหรือขัดขืนโอ้ดีโอ สลาแก้วพี่อำนาจ
พี่อำนาจพุธลานะครับ
นะ
แต่ดีวันนี้ไม่ใช่วันพุธนะครับ วันพฤหัส
ตูดลีโอเนี่ย ตูดลีโอตูดมืออ่ะ
อืม
หมอมามีก็อยู่นั่น
การใช้เลเซอร์นี่คือเป็นยังไงนะ
เลเซอร์ก็เหมือนเป็นการกระตุ้นให้เกิด
เนื้อเหรอ
ยิงเลเซอร์เข้าไปในชั้นผิวหนัง
เนื้อเยื่อ อือฮึ
กระตุ้นให้บริเวณนั้นเกิดการอักเสบและสร้างคอลลาเจนกลับขึ้นมา
สร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมา
กระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นต่างๆก็ feel เดียวกับนั่นไงยกกระชับเลเซอร์ยกกระชับอ่ะ
อ่า อ่า
ไปขึ้นมา
เหมือนกับจะใส่ทำเฟือกให้พี่โดใหม่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
เขาจะใส่เฟือกเหรอหรือว่าไงหรือว่าแค่
เหมือนกับจะทำหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงถามหมอโบเลย
อ๋อครับ
บาได้
คอเป็นรอยเป็นทำอะไรมาครับ
โดนคบโดนอย่างคบโดนแมงอย่างคบ
คอเป็นรอยเป็นอะไรทำอะไรมา
หมอสวัสดีครับ
อ๋อดีครับ ดีครับ ไล่ครับ บิวไปเตะบอลพุ่นไง กีฬาสี เฮ้ยเขาว่ามา เกะ
หมอโบว่างยังครับ วันนี้มีคนถามเรื่องขุนเดช
ทำไมเหรอคะ
ว่าอัปเดตเป็นยังไงบ้างการเคลื่อนย้ายไปไหนอะไรยังไงเอ่ย
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้ขุนเดชก็ยังอยู่ในช่วงแบบทำความคุ้นเคยอยู่ค่ะ คือช้างนะคุ้นกับควานที่เป็นควานหลักอะ เยอะขึ้นละ แต่ว่ากับคนอื่นก็ยังไม่ได้คุ้นขนาดนั้น คนที่แบบดูแลหลักอะก็จะมีประมาณ 3-4 คนเนาะ
ครับ
ก็คือคนกลุ่มเนี้ยเขาคุ้นขึ้นเยอะละ เวลาแบบพาเดินเข้ามาที่แบบหลักรักษาหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือถามว่าง่ายขึ้นกว่าช่วงแรกๆอยู่
อืม
แต่ว่าเรายังไม่ได้แบบฝึกจริงจัง เพราะว่าเราคุยกันว่าแบบขอให้เหมือนช้างกับควานอ่ะคุ้นเคยกันดีๆก่อน แล้วค่อยแบบคือเรามีแผนว่าเราจะแบบทำการฝึกอยู่ค่ะ
อืม
แต่แบบเหมือนยังไงดีอ่ะคือปกติเวลาเราฝึกลูกช้างอ่ะควานที่มาเป็นควานของลูกช้างที่จะมาอยู่กับลูกช้างอ่ะเขาก็จะอยู่กับลูกช้างมาแบบระยะหนึ่งก่อนเนาะมันเหมือนกับว่าแบบช่วงฝึกอ่ะช้างมันก็จะต้องแบบ หาที่พึ่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือต้องมีคนที่แบบเขาไว้ใจหรือคุ้นเคยอยู่ด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือต้องให้เขาไว้ใจควานคุ้นเคยกับควานก่อน พอคุ้นเคยกันดีละ เริ่มไว้ใจเยอะๆเงี้ยก็แบบจะฝึกแบบเป็นจริงจังประมาณนี้
ตอนนี้ควานที่หลักๆที่คุ้นเคยคุ้นชินกับคุ้นเคยกับคุณเดชก็
จะ มีพี่โหน่ง
พี่หนองขาวเนาะอ๋อ
ขาวเอ็ม
เอ็ม
แล้วก็คนที่เข้าไปช่วยอ่ะก็จะเป็นควานโรงพยาบาลเป็นหลักตอนนี้มีพี่ชายศรีสยามมาแล้วก็พวกพี่คมพี่ชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อครับ
ประมาณนี้
ก็ยังอยู่จุดเดิมไม่ได้ย้ายไปไหน
ใช่ยังไม่ได้ย้ายไปไหนที่แบบโรงพยาบาลบอกว่าแบบเหมือนย้ายออกมามัดข้างนอกนั้นก็คือเป็นบริเวณนั้นแหละเพราะว่าตอนที่เราไปดีไซน์ที่อยู่ให้ขุนเดชอ่ะมันก็จะมี
อ่า
หลักนอนใช่ไหมหลักที่รักษา
ครับ
ที่พักควานแล้วเราก็ทำที่เผื่อสำหรับให้เขาได้ไปพักผ่อนระหว่างวันอยู่แล้วจะอยู่ในแอเรียนั้นอยู่แล้ว
อ่า
อื ม
ประมาณนั้น
ถามอะไรอีกดี
จ้ะ
มีแม่ๆจะถามอ่ะ
ว่าวันนี้ไพโดเขามาทำอะไรไพโดครับ
เออ
ทำแผลค่ะ
ทำแผล
โดมีแผลช่วงนี้มีแผลก็เลยแบบต้องเข้ามาทำทุกวันตอนเช้า
อืม
คือมีสัตวแพทย์มชมาด้วยครับ
ใช่วันนี้มีเด็กมีน้องๆมชมาเรียนด้วย แล้วก็มีเด็กฝึกงาน เป็นฝรั่งสองคน ใช่ค่ะ ทำไมวันนี้มาสองคนล่ะเหงาเหงา
อ๋อเขาไปอยู่บ้านหลุยกัน
อ๋อเขาไปม่วนอยู่บ้านหลุยกันเนาะ เออวันนี้มีงานนี่นะ
ไอ้นี่กับสองคนเนี่ยกัน
อืม
อ้าวเหลือเฮีย
นั่นแหละเหงาเหงาสองคน
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
บ้านเขาก็ปิกมาละกา
มาเปล่า
นะ
อันนี้ก็มีเดียอยู่แอดเดียเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
ตอนบ่าย
มีพี่ทูกินขนุนค่ะขนุนบริจาคค่ะ
กินแบบเหมือนจำใจอ่ะ
มาก แหม
<laughs> แบบ
ก็คือจริงๆก็คือลูกเพ่ไงอันนี้
ได้เยอะเนาะ
เออ
เออนี่คือกินเกือบหมดแล้วไงเลยทำเป็นเหมือนจำใจ
ได้เยอะแล้ว
ตอนแรกก็ชอบมากอยู่
เดี๋ยวสุดท้ายก็เล็มจนหมด
ถูกถูก ถูก นี่รอนางกินหมดอยู่เนี่ยจะเข้าไปนวดนางเนี่ย
ได้กินสมุนไพร
จริงๆนี่คือทำเป็นกินชานี่เพราะว่าแบบ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจเออ
ขี้เกียจให้หมอเข้ามาใกล้
ตาเยิ้มแล้ว
อืม ถูกถูก
ครับ
เราทุ
ไม่กวาดไม่กวาด ไปไม่กวาด
เนี่ยกาต่ำงวงเนี่ยกาขนงวงจัดยาวทุฮะ
น่าจะเป็นเนี่ยต่ำงวง
เออ
ไม่ขนมตะกี้ครับ
อืม
รอบนี้ขนยาวนักหน่อย เข้าหน้าหนาวถึงฟูออกมาคนเดียวแหละ
หนาวหนาว
เดี๋ยวถ้ามันรักก็มันให้หน่อยยาว
อืม
จะกลายเป็นแมงบ้ง
ได้อาบน้ำ
พี่ทุกใกล้ตกมันหรือยังยังเนาะ
ไปเรื่อยๆ
ยัง ปล่อยไปเรื่อยๆค่ะ
อากาศเริ่มนี้ละ
มีอาการ
ด้วยเริ่มแข็งดีครับ
อ่ะ เซ็นเซอร์คำก่อน
มาตันแล้วหมอ แต่คิดว่านะคะคิดว่าปีใหม่อ่ะ
ไหลไปเรื่อยๆนะวันเนาะ
เออ มาเที่ยวพี่ทูน่าจะมาเที่ยวหาพี่ทูน่าจะได้อยู่ ช่วงปีใหม่
ปล่อยไหลอ่ะ
จนกว่าเขาจะไหลจะเอาไปเก็บข้างบน
ปล่อยไหลไปเลย
ใช่
ปล่อยไหลไปเรื่อยๆก่อน อ่ะเราข้ามปีไปก่อน
อืม
อืมคิดว่าผู้นอนอยากให้ตกสักกุมภาจะได้เข้าหลักไม่นานเนาะ
ข้ามกุมภา ถ้าอยู่ถึงเหรอ เอาเนาะ
ตอนนี้ยังมี พายอะไรอย่างยังอยู่ที่ศรีลังกาคะ
อ๋อสีระนองก็สูงขา เดี๋ยวพัฒนานี้ขี่ทอดไอ้แมว
รอลูกตื่นลูกโอเคครับหมอโบ
ค่ะค่ะ
คุยต่อ
ครับ
ขอบคุณหมอโบนะครับ น้ำมือมันอย่ามาชอบมาเมื่อสมะ
จะเนี่ยมามือไง
ฮะ
มือเมื่อไง
ขี้อิจฉาเมืองขาดความอบอุ่นเหรอนี่
จะต้องสัมภาษณ์เราวิ่งไปในห้องเนี่ย นี่ไปก่อนนี่
ไปหมดตามสามตัวเลย
ไปได้ครับแต่จะเข้าไปหาช้าง
จะมี สีแดงอยู่ไหมใช่ไหม
แม่ต้องลุ้นเอาเป็นวันต่อวันเลยนะเผื่อพี่บางทีพรุ่งนี้พี่ทุอาจจะน้ำมันไหลแล้วก็ได้
เออไม่ใช่ ก็หมอบอกแล้วว่าให้ไหลเลย
เออ
ไหลก่อน
ไหลแล้วดูท่าที
ให้ไหลก่อน เพราะว่าเรารู้จักกันแล้วเนาะว่านิสัยเป็นยังไง ใช่ไหมพี่บิว
ไปลากยาวถึงไทย
เออปีใหม่อ่ะปีใหม่น่าจะได้อยู่ปีนี้อ่ะ
แปลก็
ปีที่แล้วตื่นเต้นไปหน่อย ปีนี้ได้อยู่
นี่ปล่อยไปก่อน
น้องตกมันยังไงก็ได้12กรกฎาคม68หนูต้องลงมาจุดโชว์ให้ได้นะครับแม่จะไป HBD
เออ
อันนี้ไม่ใครก็
ใครเนี่ย จะไปแล้ว
ช้างนอกแหละ
ใช่ใช่ช้างนอก
เขาจะมาหาพี่ทูหรือเปล่า
อ้าวเดี๋ยวนะ
ไปไหนจะไปไหนจ๊ะ
พี่โดกลับละพี่โดกลับเข้าป่าละ
แล้ววันที่หกของได้เหมือนใส่โซ่นะ
พี่โดกลับเข้าป่าแล้ว
เรื่องตัดงานนี่ยังไม่ทราบนะครับจะรอจนกว่าทางโรงพยาบาลเราจะ
แจ้ง
อัปเดตเนาะ
ทางเพจ นะ
ทางเพจโรงพยาบาลอัปเดตอีกที
ติดตามทางเพจโรงพยาบาลได้นะครับ
อ๋อนี่อาบน้ำก่อน
พี่โดไปอาบน้ำไปดูพี่โดอาบน้ำไหม ไป นี่ก็ไม่เห็น ไม่เห็นหรอ
แอดก่อคุณมาช่วยผมอ่านเม้นต์เลยอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs> คุณมายื้ออ่านของผมทำไม คุณมายื้ออ่านเนี่ย
มี
นี่ลุงคำอยู่นี่
อ้าวลุงคำมาทำไมตรงเนี้ย
ลุงคำ
เคยหัว พี่โดอาบน้ำ
พี่โดยังไม่ไป หรือว่าอาบน้ำแล้วกลับมาที่เดิมฮะ
พี่โดยังนะฮะ
อาจจะ เพราะเมื่อกี้หมอเหมือนแค่มาตรวจอยู่ยังไม่ได้รักษา ต้องไปแจ้งไหม ขาพี่โดเป็นพิการตั้งแต่ กำเนิดแล้วนะครับ เมื่อก่อนจะมีอีกเชือกหนึ่งก็คือพายเป๋
พี่ครับเดี๋ยวรบกวน
อยู่ปางละแต่ล้มไปแล้ว
อยู่ตรงนู้น
ลักษณะขาก็เหมือนพี่โด
นี่ครับตรงนี้ก็ได้ครับอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ ได้ครับ โอเคครับ โอเคครับโอเคครับ
ไปถามลุงคำไหมลุงสีดอใหญ่เป็นไงบ้าง
ลุงสีดอใหญ่
ลุงใหญ่
ลุงคำมาทำไมลุงคำ
ลุงคำมาเคยหัวคือฟังจิน
เดี๋ยวเขาประชุมกันอยู่
เขากำลังบรีฟงานกันอยู่หรือเปล่า
เขากำลังคุยกันอยู่ เขาบีบงานกันอยู่ น่าจะทำวางแผนกันประดิษฐ์อะไรสักอย่าง
อันนี้เป็นแผนกสลากอะ
สลา ไม่ใช่อะไรก่อนนะ
สาวประกอบเคกุชชี่กุชชี่อะไร
ยังไม่ได้อาบน้ำนะตอนนี้เปกล้วยอยู่
ไปกล้วย ต้องถามเราเดินถามสลาแก้วแล้ว
สารแก้วครับ อาบน้ำกันครับ จะอาบน้ำกันครับ จะอาบน้ำกันครับอ๋อ
แล้วเดี๋ยวจะปิกแล้วก่อนหรือว่ามานี่ต่อ
กลับไปที่เดิม หลักเนาะที่เนี่ยโรงพยาบาล
กลับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวก็กลับมาที่โรงพยาบาลนะครับ อาบน้ำเสร็จก็จะกลับมาที่โรงพยาบาล
ส่งตะกร้าให้พี่โด้ได้ไหมครับ ได้
เดี๋ยวทางหลังบ้านเนาะ
ส่งสลิปมาได้เลยเดี๋ยวเราจะโยกภาระให้แอด จุ้ยแอดโปรดเอง
ฮะ ให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะฮะ
แต่บางทีเราจะหาตัวพี่โด้ยากหน่อยเพราะหลังจากรักษาเสร็จพี่โด้ก็จะเดินกลับเข้าป่าไป
พี่โดกินกล้วยเสร็จปุ๊บก็อาบน้ำ
อันนี้ก็ดาวเรือง
ใช่แล้ว
คุณยายดาวเรือง
เฮ้ยได้กลิ่นยา
ก็หันก็มันกระตุกกระดึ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 ก
ใช่ใช่อันนี้โปรแกรมยังอ๋อโปรแกรมไล่นั่นเหรอ
บิซึมบิซึม
เอาไปซึมไง
เดี๋ยวจะรายงานผู้พัฒนาแอป คุณเห็นไหม ว่าภาพมันกระตุก ขอบัญชีตะกร้าหน่อยค่ะ
มีใคร
เอ๊ะเดี๋ยวกันนะใครรบกวนรีพายบัญชีเดี๋ยววันหลังเราต้องเตรียมข้อความสำเร็จรูปไปละ
ได้ นี่ไงนี่ไง คุณรัฐเนี่ย
เขารีพายได้ยัง
อ่ะเนี่ยครับ
เดี๋ยวหลังต้องเตรียม
ตามนี้เลยนะฮะ ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผม เนี่ยมีพี่โดตัวจริงเลยนะพี่โดตัวจริงตาสวยนี่นะ
<laughs> ป้าตุ้ยบอกที่ฉันเรียกป้าแต่พี่โดแก่กว่าฉันมีแต่คนเรียกว่าพี่
เออ นั่นแหละฮะสองมาตรฐานนะครับ เฮ้ยวันนี้มี อ๋อไม่ใช่เจ้าหน้าที่เราเอง
ตามประวัติที่ พี่โดนี่
อือฮึ
ที่ว่าขานี่เขาเหมือนพิการตั้งแต่เกิดหรือว่าเขาไปอุบัติเหตุตอนเด็ก
อืม คือเรารับมาตอนพี่โดมาพิการตั้งแต่ตอนที่รับมาแล้ว
คืออยู่ไปจับเขาไปจับช้างลากไม้มาใช่ไหมแล้วเขาไปเจอใช่ไหม
เราไม่รู้สาเหตุ อันนี้ไม่ทราบแต่ว่าเขาตอนที่เรารับมา เขาขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อืม
เหมือนเขาพายคับคาว่าเขาจับช้างลากไม้ช้างเถื่อนอะไรอย่างงี้
อันนี้ไม่มั่นใจเลย
แล้วก็เจอพี่โดก็อยู่ จุดเกิดเหตุด้วยหรือเปล่า พี่โดคงลากไม้ไม่ได้อะหรือไม่ก็หรือว่าพิการเพราะลากไม้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้
เราไม่คาดเดา
คือเรา ไม่คาดเดาดีกว่าเพราะว่าอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าที่เรารับมาเขาขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตามที่ประวัตินะ
เจอตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆวัยรุ่นหรือเปล่า
อืม นี่ขนาดขาอย่างเงี้ยนะแต่ หน้าหล่อเหมือนกันนะเนี่ย หน้าหล่อนั้น
ดังโด่งดังโด่ง
เออดังโด่งเนี่ย ดาบเดียวนี่เขาเรียกว่าดาบเดียว
ไปย้อนไปหาพี่ถูกการ
<coughs> โอ้ย คุณหมอโบกำลังคลำขาพี่ธุอยู่
ดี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  ดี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  ดีดียกหน่อยยกหน่อย
ไหนลองงอให้หมอดูสิ
ก็อยู่ปังละตอนไปปังร้านตันท้ายเป๋ก็
เป๋คุ้น
เป๋ที่ขาก็บอดีเหมือนกันอะ
คุ้น
ตีล่มไปแล้วอะ
ผมไปบ่อยช่วงที่รับพลาสติกอะที่ไปกับพี่อำนาจพวกเนี้ย
ก็คือเขาจะเจจ้างพิการประมาณ 2-3 เจือกนะคุณนะ
ใช่ใช่ คุ้นๆอยู่นะ เอ้าไม่เล่าต่อ
อ่ะมีอย่างละ
อ๋อคือถามใช่ไหม
เรายังไม่ได้ไปปางหลาเลยปีนี้
อ๋อ
ช่วงไงก็ฝนตกมีน้ำ
ครับอันนี้ ให้ อ๋อให้พ่อธุนะครับโอเค
พี่จะเอาไปให้พี่โดพี่เดินไปเลยได้ไหม
อยู่ตรงนี้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรตะโกนถามพี่ควานก็ได้ครับให้พี่ควานมารับใช่ครับใช่ใช่
พี่เอา ไข่เป็ดมาฝากไอเดีย
อ่ะครับโอ้ขอบคุณครับ
พี่เอามาให้ตรงนี้ได้ไหมอ๋อเดี๋ยว
ได้ครับได้
พี่จะไปนั่งเฝ้าพ่อธุ
อ๋อตอนมีไลฟ์ครับเดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันก็ได้ครับครับผมขอบคุณนะครับ ลองเรียกพี่ควานด้วยนะครับ
แม่ทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ
นกอ่ะ นั่นจะเป็นของเขานั่นแหละ อาหาร ให้พี่ธุ
มาเอาเนี่ย
มา
แรง
ไปไหนเฮ้ยว่าไปเลย มีนัดเหรอ ตอนไหนอะ จริงเหรอเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ เดี๋ยว
เจอกันเล่นเจอกันยังเล่นตะกร้อกัน
ได้กะ เดี๋ยวค่อยคุย ครับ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  เดี๋ยวเราค่อยคุยกันก็ได้ครับ เล่นก้อเล่นตะกร้อตะกร้อตะกร้อ
สวัส
บ่นกันเอง
แอดก่อ
บ่นกันเองแต่แม่ฟังด้วย
ตอนนี้กาแฟเริ่มไม่ดีดละทำไงดี
เดี๋ยวก่อนต้องเติมกาแฟแล้วอะไรนั่นน่ะ ไม่ต้องห่วง
เอ๊ะฮะ
นี่ยังเล่น
ก่อทอดเสื้อไว้ตีไหนตะกี้
รถ
นึกว่าทอดไว้ตีช่างชลาพุ่นหก
ไม่ เสื้อนี้ มีคนให้มา ต้องเก็บดีๆ มีของนุกของพี่ปิวอีกนะ
อืม
พี่ดาวเอามาให้ซื้อมาให้
อันนี้
เดี๋ยวตอนบ่าย
พี่ธุกำลังใส่จาระบี
ตาพี่ทุอะ ฟินนะแบบว่า มิบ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 
อันรับไปเตอหนู
แล้วเวลาหูจ้างโบกอะเย็นนะ
รับไปเตอไอ้เฮ้ยถ้าจะขนาดนี้นะอืมอืมรับไปเลยยืนรับเลย
ล้ม พี่ปิวกับกอดงา ปิวกอดงา พี่แต่ปิวสับปะงก พ่อตาอันนี้คอมเมนต์ไม่ไหลหรือว่าไง
ไหลกานี่
ไหลอยู่ใช่ไหม โหคนดูพันคนเลยแล้วเนี่ย
1,100
เอาละจะพูด
ตาเหมยตาเหมยจะรับละ
ของผมไปแล้วนะคอมเมนต์อะ
ไหน
ของพี่ทำไมไม่ไปอ่ะ
โอ้ยแล้วเหรอถึงโอ้ยแล้วเหรอ
โอ้ยขนาดนี้นอนเลยลูกเนี่ย
เอารอไปก่อน
ปีมาขึ้นเลย
แล้วแต่อารมณ์มัน
ลองปัดดิ
คุณสิรินันนี่มายังสิรินสุดเจริญ
ซีริน
สิรินสุดเจริญ
ไม่เจอนะแต่ของผมไหลไหลเรื่อยๆนะ
ทำไมเราเหมือนเราอยู่คนละมิติ
ตอนนี้คอมเมนต์ผมไหลรูป
ของเราอยู่ที่พ่อตาหวาน
เนี่ยวันนี้มีไลฟ์ไหมครับวันนี้มีไลฟ์ตอนบ่ายนะครับไลฟ์ศักดิ์สุรินทร์เหมือนเดิมนะครับเจอกันนะครับผม
อ่า ทำไมเราค้างที่พ่อตาหวาน หมอกำลังใส่จาระบี
เออ ไม่ใช่ครีมนะ
ครีมนวดกระตุ้นต่างๆ
โอ้อยากได้มากระตุ้นเลยเนาะ
กลับมาขอหมอใจเลย
เจ็บเจ็บหน่อยเนี่ย อะไรอ่ะ ตอนนั้น เพราะว่ารองเท้ามันแข็ง
อ้าว สรุปคอมเมนต์ของคนไลฟ์ค้างอยู่ที่พ่อตาหวานนะครับตอนนี้
เนี่ยของผมไหลรูปๆเลยตอนเนี้ย
ไหลลุบๆ
แม่โอ้โหแม่อุปถัมภ์พี่โดมีกี่คนคะ <laughs> ดูไหม
โอ้บอกโหละต้องถามแอดแนนละ
ต้อง มีเยอะก็มีอยู่นะฮะก็มีเยอะอยู่นะครับ ลองทักไปถามที่เพจศูนย์รัฐไทยเนาะ
อันนี้
มือคุณหมอน่าจะนุ่มใช่ไหมทุเคลิ้มเชียวส่งกำลังใจให้ทุกคน
นักศึกษากำลังมาดู
นี่มีอาจารย์หมอเนาะอาจารย์หมอก็อธิบายว่า ยังไงเป็นยังไงนะฮะ รายละเอียด
โอ้สรุปเมนค้างที่พ่อตาหวานเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะทำไงดี Hide Chat View
โอ้ นกเอาโทรศัพท์มาให้นะฮะ
Show Chat View
ฮัลโหล นี่เด้อ
ฮัลโหล
มันดิฟอยู่ไหนนก
มัน
ฮะ
โอ้ยแข็งอยู่เลยนุกเฮ้ย
ดิฟนะ
นี่กินแล้ว
ดิฟเลยเนี่ย ดู
กินพอเหรอ
โอ้ โอ้
อ่า นี่ต้องหลุมบน
เอา
ซุกออก ซุกกดิบ
มัน
เอ้ยดิบ
ซื้อมันยังแค้นๆอยู่อ่ะ
มันเกิมเกิมอ่ะเกิมเกิม
นั่นก่อกินน้ำแกน
อ๋อมันเกิมผม
โอ้จะมากินเหมือนกันนั่นเดียว
ที่
เอา
ใส่แมสอยู่
เอาไหม
เบา
อะไรเก็บไว้ก่อนก็ได้
ที่ชอบแบบซุกๆ
เก็บอันนี้กันไม่แมวเลยเหรอ
โอ้
โอ้กล้วยตีนหน้าผากแต่ละ
ขอให้ก่อกินกล้วยตาย
กล้วยตีนหน้าผากแต่ละ กินก็กิน ดีกล้วยกระตินหน้าผากนั่น
เดียวเด้อ นี่เนาะ นี่กินไก่
<laughs> พอแต่กองนี้ไหลเตอะ
วิดีโอกำลังจะมาแล้วกันฮะมา
โดกะ
มาแล้ว ใครเหรอ ใครจะมาเหรอ
โอ้กล้วยติดนะครับ
ใครจะมาเหรอ
ตอนนี้
จะไปไหนต่อ
เม้นของเครื่องที่ไลท์ไม่ไหลนะครับ
มันจะมีแบบตัวติดข้างๆนี้อันเนาะแบบว่าอ่านเมนต์อะเนาะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
เออ เอาไว้เหนือไทยกะ
อืม
กินกับผมก็ได้แต่เดี๋ยวนี้
เราต้อง QC ก่อนนะครับ QC ก่อน
ผมก็มีโอ้ยตากแดด
ยืนตักแดดอยู่เนาะ
ไปไหนต่อเดี๋ยว
ไปขึ้นตังบนกำเนิดกลับไปจ้างอาบน้ำ
แล้วก็จ้านั่นแล้วก็จบ
ไปหาแสนหวานกระจบ เออแสนหวานอะแสนรู้
อืม หึกระโดดยุ่ย สามสเต็ป <laughs> ไม่รู้จะไปที่ไหนละ
น้ำหมี่
เข้าป่าก็ไม่ได้ เพราะว่าแสนรู้กับยุ้ยไม่ได้เข้าป่าช่วงนี้
อ่ะบัดได้อ่านเม่นเลยอะบ่ม่วนเลยอะ
นี่
มาขึ้นแหลมก่อน
นี่ไงคือ เปิดให้ดู
หมายถึงปกติเม้นไม่ค้างนะแอปเนี้ย
กระตุยกับตอ กระตุยกับกระตุยกะตอ สองหนุ่มพลังช้างทำงานแทบไม่ได้หยุดมีแฟนเลยห
เป๋านี่เขาถ่าเออจะได้ไหม
ึ
400 500ไป
มาเปิดอ่านจับพอดี ถ้าฮ่าเกิ้มเกิ้มแปลว่าอะไรคะแอดเกิ้มเกิ้มนะฮะ
เกิม คืออาการเปลี่ยนจากสุกจากดิบไปเป็นสุกกึ่งกึ่ง
กำลังจะ ดิบกลายเป็นสุกนี่เนาะ กึ่งกึ่ง
ถ้ามะขามเกิ้มก็คือมะขามที่แบบมะขามจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลอะจังหวะนั้นอะ
หามหามไหม เขาเรียกว่าหามหามเหรอ
มอง
ไม่ใช่เหรอ
มะขาม มีคำเรียกไหมครับที่ว่า
เดี๋ยวนะพูดกัน
มีคำเรียกไหมมะขามที่เปลี่ยนจากสีอยู่ระหว่างเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลอะ
อือฮึ
เนื้อข้างในมันจะหวานหวานนิ่ม
ทำนี่ได้ไหมทำกล้วยติดหน้าผากทุได้ไหม
ๆมาได้มันต้องเป็นคน
ไม่ได้เหรอ โอ้วันนี้มีช้างมีเคส
ฮะ
มีช้างป่วยเหรอ
ใครมา
ช้างป่วยใครไม่รู้
อ๋อช้างจากข้างนอกเหรอ
ใช่ใช่ วันนี้คุณหมอมีเคสนะฮะ นี่ช้างจากข้างนอกไหมรักษาอะไรนก
ทำไมอันนั้นตั้มใช่ไหมน่ะ
ใช่ตั้ม
ตั้มมาชิโบชิเบะอะไรตรงนั้น
จะไปทางนู้นไงแต่ว่าเขาน่าจะงงๆตั้มก็เลยชี้ว่าเออมาชั่งน้ำหนักก่อนไหม
อ๋อ มีผู้ป่วยมาหนึ่งราย
ชั่งน้ำหนักให้หมอก่อนนะจ๊ะ
ไปเราไปหาข้างบนเด็กๆข้างบน
โอเคเจอกันพี่ตอนไปเนาะ
เตรียมของไว้ดีๆนะ
ครับมีปีดาวพักเสื้อมาให้ตัวนะ
เตรียมของไว้ดีๆนะ
แล้วชั่งน้ำหนักก่อน
เออ
โอ้
เอิญแต่เอิญว่ะ
นุ่งว่าแม่เหมาะว่ะ
<laughs> นี่ไผ่นี่
ใครเป็นอะไรอ่ะสีดอเปล่า เฮ้ยเหมือนสีดอเลยนะหรือว่าพัง
จื่อหยัง
น้องโคเจอเหรอ
เดี๋ยว
ฮะ
เย็บตา
อ๋อเจ็บตาโอ้เจ็บตานะฮะ
เจ็บตา
ช้างเจ็บตา อ๋อ
แล้วขอไปเอารถมาเลยปะ
เดี๋ยวรอรถจอดก่อน เพราะเดี๋ยวเขาจะขับไปนู่น
อู้ก็เขาจะเอาช้างลงอีกก็นานอยู่นะ
ไม่รถจอดเฉยๆ มีแต่พี่ตาย มีแต่คนว่ามาทำไมอีกเล่า <laughs> ตอนนี้เจ็บตานะฮะ แสดงว่ามาบ่อยใช่ไหมเนี่ย เชือกนี้ อะไรนะ นี่โอเคไหมโอเคอ๋อถอยหลังเข้าไปนั่นแล้ว ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าจอก่อน
อ่ะเจอเขากะ
ฮะ
จะเจอเขากะ
มาช่วยเดี๋ยวเขาถอยหลังเข้าหัน
อ๋อ
รถเคียงญี่ปุ่น
มาโทรศัพท์มา
เดินหน้ามานี่ก็ได้ ยื้อกินละ
ตอนนี้เราเหมือนอ่านเม้นในใจเม้นก็ค้าง
สักครู่นะครับแม่ คนไข้มาอีกแล้วนะฮะ
มาตีกรรมเลยก็ได้
โอเค
บอกไปเอารถเลยก็ได้โอเค คนไข้มาอีกแล้ว คนไข้ชื่ออะไรทำไมโดนทักว่ามาบ่อย เมื่อกี้ถามแอดนุกแล้วแอดนุกก็ยังจำชื่อไม่ได้ มาจากป้ายรถเป็นพิษณุโลก